นี่กำลังจะถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วมางานสะพานกัน ใช่ไหมเชียงขวัญ
นี่
ไหนมีอะไร ว้าว จัดไฟเต็มเลย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ว้าว เออเมื่อกี้มีรถไฟด้วยเหรอ โอ้โห อันนี้งานสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ หลังจากจอดรถ จุดจอดรถมี หลายจุดมาก เลี้ยวเข้ามาในซอยที่เขาโบกไฟได้เลย นี่แล้วก็ดูคนเต็มเลยไหนอะไรนะ <laughs> นี่น้องชวินเดอ เสือยิ้มยากของเรา ว้านี่เรามาถึงตรงสะพานแล้วนะครับ คนเต็มเลย รอจุดพลุทุ่มหนึ่ง ว้าว แทงขวัญ
จะเดินไปทางนู้นยังไงอะฝั่งนู้นอะ
เขาไม่ให้เดินเหรอ ชวิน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 เชิญขวัญเชิญขวัญเชิญขวัญ
ใกล้ริมน้ำ
คุณแม่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เขากำลังจะเตรียมการแสดงแล้วหนึ่งทุ่ม
แล้ว
กำลังดูอยู่ว่าจะไปดูตรงไหนกันดี
คือที่นั่งข้างในมันเต็มแล้วอ่ะ เราก็ต้องอยู่ดูข้างนอกนี่แหละน่าจะเห็นอยู่
ริมน้ำฝั่งนู้นอะ
ฝั่งนู้นไปไม่ได้เขาปิดไว้ เนี่ยต้องดูจากจอเนี้ย
เนี่ยพอเขาหันมองไปฝั่งนู้นก็คงต้องดูตรงนี้น่าจะเห็น
ก็เดี๋ยวรอดูเนาะ
เดี๋ยวยันแม่ไปหยิบขนม
ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัว เสียงเส้นขวัญนะคะไม่ต้องไม่ต้องตกใจ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว เขาเล่นการแสดงเขาพูดกันอยู่ปุ้งปุ้งปุ้ง
เชิญขวัญจะมาดูพลุกับพ่อไม่ใช่หรอ ฮะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ร้อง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  เชิญขวัญไม่เอาคนเยอะค่ะ อะไร
ไม่ต้องกลัวหนูไม่ต้องกลัวหนูไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวหนู อะไรมันวิ่งขึ้นไปอะอะไรมันวิ่งขึ้นไปอะโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูดิมันวิ่งขึ้นไปใหญ่เลยพี่หวาน หนอนหรือเปล่า ใช่หนอนหรือเปล่า เฮ้ยเจออะไรอะ เฮ้ยดูดิ โอ้ มีเครื่องบินด้วยใช่ไหมเห็นหรือเปล่าเครื่องบินมาแล้ว โอ้โห
สะพานพังเลย
ว้าว
สะพานขาดเลย
Airplane เมื่อกี้ airplane ตกหรือเปล่าใช่ไหมเห็นไหม มันโดนระเบิดหรือเปล่าใช่ไหมดูดิ
เออต้องอย่างนี้สิ ถึงจะโอเค
Airplane ดูสิไปยังไปยัง ดับยังดับยัง ไหน
ไม่มีแล้ว
ดับแล้วเหรอไหน ไม่มี
ไม่มีแล้วไม่มี
ดูดูดูค่ะดูดิ พี่เขาทำอะไรกันว่ามีใครเดินอยู่ตรงนั้นบ้างดูดิ
สงครามยังคงยืดเยื้อมาเป็นเวลากว่าสิบเดือน
โอเคไม่มี
โหยังดีดอยู่เลยนี่ จะสามทุ่มแล้วหนูยังดีดอยู่เลย แล้วดูชวินก่อน
เต้นเร็ว เราก็เต้น เราก็เต้นเหมือนกัน
ชวินหันไปดูข้างหลังนี่ลูก